กราบสวัสดีเจ้าทุกท่าน มาพบกับน้องแนนเชียงใหม่เจ้า วันนี้ที่น้องแนนขับรถมาเรื่อยๆ นะ น้องแนนมาอยู่ตี้อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ขับรถมาข้างตางแล้วไปสะดุดละอยู่ร้านร้านนึ่ง คือเราหันไปดูบรรยากาศ คือตอนแรกอะว่าจะมาอัพแล้ว ก็คือชื่อร้านชื่อว่า
ร้านต้นสักค่ะ ร้านต้นสัก
โอเค หันมาพอ
อ่ะ
มันไม่เดินไปดู
เออ เดี๋ยว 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 ให้ดูบรรยากาศผ่อเนี่ย ใครใค่ได้ก็เด็ดเอา
อยากกิน แต่คนเขาว่าอย่างก็อยากกินอะไรก็เลือกเอา อยากกินเราก็ สวัสดีครับ
อ้าว
วันนี้สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยว แบบไม่ปรุงเลยนะ เนื้อ จะบอกว่า บ่ฮู้จักร้านนี้มาก่อน คือขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็ลองชิมน้ำซุป แล้วรู้สึกว่าน้ำซุปมันอร่อย ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะเจ้า ถ้าเกิดว่าใครเคยมาร้านนี้ก็ลองใต้คอมเมนต์นะเจ้า เม้นต์มาบอกกันได้ อันนี้ขออนุญาตปรุงก่อน คือจริงๆ อะบ่ปรุงก็ลำ
เส้นสายสันป่าตองจะออก
แม่วาง
แม่วาง แม่วาง
เดี๋ยวจะไปพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ วันเนี้ยมาจอมตอง มาขนส่งจอมตอง มาดูใกล้ๆ กันได้เจ้า อันนี้คือผักสด เปิ้นเอามาหื้อ ขออนุญาตชิมน้ำก่อน แต่เฮามันชอบต้ม เน่อ กิ๋นเลยเน่อ ขออนุญาตยกถ้วย
เส้นเป็นไงคะ เส้น เส้น เส้น
เส้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแหละ
ไม่ มันนุ่ม มันอะอย่างไงกะ
รีวิวได้จ่ายตังค์เองนะ รีวิวได้จ่ายตังค์เอง
อันนี้เนื้อกะ
แม่น ได้จ่ายตังค์เอง เป็นแบบสไตล์บ้านๆ ดูก๋านจัดตกแต่งร้าน อยู่ใต้ต้น ใต้ต้นอย่างก็
โชว์ โชว์ โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
มันจะปรุงนะ ปรุงนะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ อ่ะ ของปี้นิวก็สั่งเป๋นมาม่ามันก่อน
มาม่าหมู มาม่าหมู
ใช่
เนี่ย มันยังไม่ได้ปรุงเลย
ไม่ได้ ลองถ่ายถ้วยปี้นิวหื้อเปิ้นดูแล้ว สีสันแบบ น่ากินมากเลย
ไหนเอ่ย
คนหน่อย
เนี่ยค่ะ ก่ำลังได้มา อันนี้เป๋นมาม่าหมู ลูกชิ้นหมู หมูน้ำตก เพราะว่าเฮาบ่กิ๋นเนื้อ เนี่ย คนกิ๋นเนื้อต้องมาตรงนี้
แต่ก็คือเนื้อธรรมดาแหละ แต่ก็อร่อย น้ำซุปมันหอม น้ำซุปมันจะกลมกล่อม คิดถึงตอนเป๋นละอ่อนอะ
เจอกันบ้าน
เป๋นแบบสไตล์บ้านๆ เหรอ เนี่ย พอ
เห็นร้านแบบนี้นะ อร่อยเนอะ
ตังนอกเขาก็เป๋นก๋างโต้งนี่ ยกไปกิ๋นอันกว่าก๋างโต้งว่ะ
สวนลำไย
เออ สวนลำไย แม่วางก็ต้องสวนลำไย
ถึงสวน
เดี๋ยวจะไปถ่ายพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศให้ชม วันนี้เราจะใส่ชุดแบบ มันจะมีแบบหลากหลายชุดเลยเนาะ ตรงนั้นน่ะ แต่
เดี๋ยวเราจะไปแอ่วประเทศอินเดียกั๋นละ ตอนนี้ก่ำลังพักเติมพลังก่อน เติมพลัง
เที่ยงนี่ยังมากันนะ มันยังไม่เที่ยงก็
จ๋อมตองวันเนี่ย เมื่อเจ๊าเนี่ยฝนตก
นี่มื้อเช้า มื้อกลางวัน
ฝนตกสักกำเนี่ย สักครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็หยุด
เหมือนข้ามจังหวัดเลยเนาะวันเนี้ยเนาะ
มาเพาะไข่อะ บอกท่านผู้ชมอะ
บอกแล้วเพาะหยัง
เตรียมตั๋วจะดีลืมเอกสารเนาะ
มาถึงสันป่าตองมาลืม
ต้องบอกว่าไข่ลืม
ใส่ต่อ
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อน น้องนิวที่รักของ FC ทุกท่านนะครับ
ขับรถมาถึงสันป่าตองลืมเอกสาร ได้ปิ๊กไปเอาสันทรายแม่โจ้อย่างเก่า
ความอะ แก๊ปนั่งไว้คนเดียว
แม่ นั่งแก๊ปกับนิวนะ โบกรถแดงปิ๊ก เนี่ยบ่ปอนะ กำไปถ่ายรูปนะทุกท่าน จะบอกว่า ลืมกระเป๋าสตางค์แหมเจ้า โอ้ย เมื่อคืนให้ใส่มันนัก ปี้นิวอะ
สามขวด
มา มักปอหอมปากหอมคอ แล้วเดี๋ยวปี้นิวจะกิ๋นต่อก่อน พี่เจ้า พี่ๆ เจ้า วันนี้แนนขอตั๋วลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ น้องแนนขอฝากยูทูบนะเจ้า น้องแนนเชียงใหม่เจ้า พี่ๆ ใผอยากกิ๋นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ นะเจ้า ผ่านไปผ่านมานะเจ้า สามารถมาอุดหนุนได้เลย แต่ถามน้องแนนนะเจ้าว่าอันนี้น้องแนนก็มาครั้งแรกเหมือนกั๋น เป๋นก๋วยเตี๋ยวสไตล์แบบบ้านๆ โอเค ไปละพี่ บ๊ายบาย